ประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะเรื่องเดรัจฉานวิชาเนี่ยวิชาที่เป็นไปในด้านของการ ขัดขวางหรือไปคนละทางกับการบรรลุมรรคผลนิพพาน คืออย่างนี้ด้วยว่าประเด็นอย่างยกตัวอย่างเนี่ยว่า อย่างเช่นท่านอัญญาโกณฑัญญะ ท่านก็เคยเป็น เก่งชำนาญในวิชาโหราศาสตร์ใช่ไหมในศาสตร์ต่างๆเหล่านี้มีความชำนาญ แต่พออยู่ต่อมาเนี่ย ท่านเหล่านั้นก็ ละทิ้ง คือเห็นความไม่มีสาระก่อน นะครับเห็นความไม่มีสาระของวิชาการที่ตนเองศึกษานั้นน่ะว่าไม่ได้เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่ได้เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งไม่ได้เป็นไปเพื่อตรัสรู้ ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ถ้าเรายังมาหมกมุ่นวิชาการหรือข้อมูลต่างๆเหล่านี้อยู่ ซึ่งมัน คำนวณออกมาบ้างนะผิดบ้างถูกบ้างและมันก็ไม่ได้รู้เหตุผล สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงอะไรหรอกเพราะจริงๆหลักการของดูเรื่องดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทั้งหลายเหล่านี้การทำนายทายทักทั้งหลายเหล่านี้ ความที่ไม่ได้คำนึงหรือไม่ได้มีความรอบรู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรม มันไม่เหมือนกับความรู้ในเรื่องของเหตุผลกรรมและผลของกรรมนี่มันตรงตัวไง ฉะนั้นถามว่าบุคคลเหล่านี้ เขาเชื่อในวิชาการเหล่านี้เขาสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ไหมก็ต้องบอกว่า เขาหันมาศึกษาอย่างจริงจังไหม ถ้าเขาเกิดว่า เขาปรารถนาพ้นทุกข์ และเขาเชื่อว่าวิชาการที่เขาเรียนอยู่นี้จะพ้นทุกข์อันนี้ไม่พ้นทุกข์แน่นอน แต่ถ้าเขาเชื่อเขาปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์เขาก็ต้องมาดูว่าใครหนอ ที่สามารถที่จะสอนและแนะนำ ทำให้กระแสชีวิตของเขาเนี่ยพ้นจากความเกิดแก่เจ็บความวิบัติพลัดพรากแล้วก็ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ พ้นจากมารภัยเหล่านี้ได้ เขาก็ต้องทิ้งนะ ละทิ้งหลักการนั้น แล้วก็หันมาศึกษา ในเรื่องของพระรัตนตรัยอย่างจริงจัง เมื่อเขาหันมาศึกษาพระรัตนตรัยอย่างจริงจังเนี่ยเขาก็จะต้องละความคิดเห็นนั้นๆ ความเชื่อที่ไม่ตรงไปตามเหตุและผลตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น แล้วเขาก็มาปรับ ตนเองทั้ง3ด้านด้วยนะครับ ปรับทั้งด้านพฤติกรรมให้เป็นไปกับศีลที่ถูกต้องไม่เป็นศีลปตปรมาสะ ปรับทั้งด้านจิตใจ ที่เขายังหมกมุ่นอยู่กับนิวรธรรมอยู่ มาปรับในลักษณะที่จะทำให้ได้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิ กำจัดความกำหนัดความขัดเคืองความหดหู่ท้อแท้ความฟุ้งซ่านรำคาญใจความลังเลสงสัยออกแล้วเขาก็มาพัฒนาตัวปัญญาเลยทีเนี้ย เขาเข้าใจชัดว่า กรรม เขาก็จะเห็นความจริงว่ามันจะละอะไรได้อะละปุเพกตาเหตุ ละกรรมเก่า ความเชื่อในกรรมเก่า กรรมเก่าว่าสุขทุกข์สมหวังผิดหวังได้ดีตกยากนะมาเพราะกรรมในอดีตเท่านั้นเนี่ย ทัศนะความเห็นเชื่อกรรมเก่าแล้วก็โยนให้กับกรรมเก่าเท่านั้นเนี่ยเขาก็จะละว่าจริงๆไม่ใช่ มนุษย์เราไม่ใช่แค่อดีตกรรมอย่างเดียวปัจจุบันกรรมนี้ก็ต้องขวนขวายให้ถูกต้องดีงามด้วย นะถึงจะได้รับความสุขและความทุกข์แล้วก็ละอิสระนิมานวาทะทิฏฐิละความเห็นผิดว่าสุขทุกข์สมหวังผิดหวังว่าเทพเจ้าดลบันดาล และที่สำคัญที่สุดก็คือละอเหตุกะอปัจจยทิฏฐิ ที่กลุ่มที่เชื่อเรื่องดวงดาวก็ดีโชคชะตาทั้งหลายเหล่านี้ก็การเกิดขึ้นลอยๆก็ดีเนี่ยพวกนี้เป็นการปฏิเสธเหตุปัจจัย ฉะนั้นเมื่อทำสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นที่เป็นกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเข้าไปรู้ชัดในเรื่องเหตุผลกรรมและผลของกรรมชัดปุ๊บเนี่ย บุคคลเหล่านี้แหละ จึงคู่ควรต่อการที่จะดำเนินชีวิตไปตามเหตุผลและกรรมและผลของกรรมคำถามที่ยกมาเมื่อสักครู่บอกว่าสามารถได้ไหมก็ต้องมาศึกษาจนสามารถละความเห็น ที่ไปเชื่อเรื่องโชคลางถ้ายังไม่ละ ความเห็นผิดนั้นน่ะ ชั้นระดับกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่สามารถที่จะดิ่งลงสู่ตัว สัมมาทิฏฐิระดับสมาธิและสัมมาทิฏฐิระดับปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริงตลอดถึงสัมมาทิฏฐิในระดับประหารกิเลสเป็นต้นได้ ฉะนั้นต้องพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือพัฒนาสัมมาทิฏฐิให้ถูกต้องดีงามมันถึงจะไปละได้แต่ถามว่าสามารถบรรลุได้ไหมได้คนเราก็มาจากความเห็นผิดทั้งนั้นแล้วก็พัฒนาสู่ความเห็นถูกอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวแทนของสงฆ์ตัวสังฆมณฑล และตัวจักรวาลเป็นต้นด้วยและมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบางทีคุณของสงฆ์เท่าไหร่คุณของพระพุทธเจ้าเท่าไหร่คุณของพระธรรมเท่าไหร่ชื่อว่าเราได้น้อมตัวเภสัชทานนี้บูชาแล้วอันยิ่งใหญ่ยิ่งยวดแล้วก็ระลึกทุกครั้งบุญก็เกิดระลึกทุกครั้งบุญก็เกิดลองคิดดูดิอลังการไหมล่ะ
อลังการมากค่ะแค่ฟังพระอาจารย์ก็รู้สึกปีติเลยค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละเห็นไหมปีติมันเกิดขึ้นจริงๆถ้าเราฉลาดในการคิดแต่ถ้าเราคิดน้อยๆเขาห้ามมักน้อยในกุศลไงคิดน้อยแต่เวลาบาปขยันคิดกันจังบาปมันเกิดกับเราเยอะไงสังเกตดูทีเวลาเราโกรธใครทุกคนเราหมุนปั่นเป็นล้านรอบได้แต่เวลาให้ทานปั่นล้านรอบไม่ขึ้นเงี้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าเจ๊งอย่างเงี้ยงานนี้เจ๊งสาธุ
ผมจะเรียนถามว่า คือในชีวิตประจำวันเนี่ย บางทีจิตที่เป็นมหากุศลน่ะที่จะพิจารณารูปธรรมนามธรรมนั้นนะฮะ มันก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เจริญพรเจริญพร
ทีนี้เนี่ยโยมอยากจะขอเรียนถามพระอาจารย์ว่า มันจะมีวิธีการบริหาร กรรมฐานอย่างไรบ้างในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ครับ
คืออย่างนี้ จริงกรณีที่โยมไม่สามารถที่จะมาวิจัยลงสู่วิปัสสนาญาณได้อย่างต่อเนื่องเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสภาพของปัญญาญาณที่เป็นวิปัสสนาญาณนั้นมันจะหมดแรง มันจะหมดกำลังได้ง่าย ฉะนั้น การปฏิบัติทั้งหลายในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยเขาจึงให้มีการสลับกันระหว่างสมถะและวิปัสสนา หมาย เวลาวิปัสสนามันหมดแรงโยมเข้ามาอยู่กับสมถะอยู่กับเมตตามาอยู่กับพุทธคุณเนี่ย ในขณะที่มาอยู่กับเมตตามาอยู่พุทธคุณเนี่ยจิตใจมันก็แช่มชื่นเบิกบานผ่องใส แล้วก็จิตก็สงบแล้วก็เยือกเย็นแล้วก็จิตก็ตั้งมั่น พอสภาพจิตที่ตั้งมั่นแข็งแรงเยือกเย็นสงบแล้วก็เป็นจิตที่ มีคุณภาพสมรรถภาพและเข้าถึงความสุขแล้วก็อย่าไปแช่นาน ก็ใช้สมรรถภาพ ความสุขนั่นแหละเป็นฐานแล้วก็เข้าไปเจาะทะลุทะลวงวิปัสสนาญาณ เมื่อวิปัสสนาญาณเข้าไปเห็นความจริงของชีวิตแบบไปแล้วเนี่ยแต่ไม่สามารถไปเจาะทะลุทะลวงได้อย่างยาวนานเพราะมันจะหมดแรงจะหมดแรงก็กลับเข้ามาสู่สมถะ สู่มการพิจารณาทานพิจารณาอย่างนี้เป็นต้นถ้ายอม balance กันระหว่างสมถะวิปัสสนาสมถะวิปัสสนาสมถะวิปัสสนายอมทำได้ทั้งวัน แต่ถ้ายอมจะ ดันทุรังแบบประเภทเอาวิปัสสนาวิปัสสนานะเข้ายอมจะเครียด แปลว่าวิปัสสนาหมดแล้วเหลือแต่ความเครียดแทนไม่ใช่วิปัสสนาแล้วเป็นวิปัสสนึก มันไม่ใช่วิปัสสนาแท้มันเป็นการปรุงแต่งไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็จะโฟกัสอะไรไม่ได้เริ่มมัวเริ่มมืดเขาเรียกว่าญาณไม่สะอาดญาณไม่บริสุทธิ์แล้วฉะนั้น ท่านจะอุปมาเหมือนกับการรบ เอาเวลาเปิดประตูออกไปรบเนี่ยนั่นหมายถึงวิปัสสนาญาณ เมื่อรบแล้วมันหมดแรงไม่สามารถเอาชนะข้าศึกเป็นต้นได้ก็พักรบ ด้วยการกลับมาเข้าในประตูเมืองแล้วปิดประตูก็กลับมานอนกลับมากินอาหารกลับมาเลียไอ้นั่นบาดแผลมาพักผ่อนพักผ่อนในนั้นคือสมถะสมถะคือการพักวิปัสสนาคือการมนสิการใส่ใจให้เห็นความจริงมันต้องใช้แรงเยอะใช้พลังเยอะแต่วิปัสสนาคือพักนั่นเอง สมถะคือการพักวิปัสสนาคือการเข้าไปวิจัยแยกแยะ ฉะนั้นยอมจะต้องทำสมถะวิปัสสนาให้ balance กันถ้าทำได้อย่างนี้ยอมจะสามารถดำเนินชีวิตได้แทบทั้งวันเข้าใจยัง
สาธุครับชัดเจนแจ่มแจ้งครับอาจารย์
นั้นพระจึงสามารถพิจารณาได้ทั้งวัน เช่นว่าเดินทางปุ๊บ พระก็เข้าสู่สมถะพอหลังจากจิตที่สงบปุ๊บ ได้คุณภาพได้สมรรถภาพก็ถึงความสุขมีพลังแล้วก็ใช้ฐานของสมาธิเป็นฐานก็เจริญวิปัสสนาญาณเจาะทะลุทะลวงถ้ายังเจาะไม่ตลอดรอดฝั่งก็กลับมาพักในสมาธิต่อ แล้วก็ได้ฐานที่ดีแล้วก็ออกจากสมาธิไปเจริญวิปัสสนากิเลสในระดับอนิวรณ์ก็แทรกไม่ได้ เพราะมีสมาธิเป็นตัวกั้น